Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกานะ ไปครับต่อจากคลิปที่แล้วเลย วันนี้เราจะมาลองใช้ R6 รอบสูงกัน ว่ามันจะแดกน้ำมันขนาดไหน จะใช้ประมาณนัก 10,000 ถึงนัก 12,000เนาะไม่อยากจะลาก 14,000แช่เดี๋ยวแบบ มันเวลาลงหลุมมันถ้ารอบสูงมันจะสะบัดง่ายเนาะ แนะนำเนาะ นี่ก็แนะนำไปในตัวนะ ทำเหมือนลู่ดี้อะ คุยคนเดียวอย่างเงี้ย สาวอีกแล้วมองแต่สาวผมอะ แต่เขาหาว่าบ้าคุยคนเดียวนะหันไปมองสาวเห็นไหมคุณผู้ชม สาวแม่งมองชิดโด ชิดโดสาวมอง R6หล่อจนสาวมองไม่ได้มองกูนะมองรถเฮียอะไร ท่อดังกิ๊บหายหมด สาวแม่งมองว่ะมองไม่เลิกจริงๆ หน้ามันเขี้ยว เขาไม่ได้มองแบบชื่นชมนะเขามองแบบด่าว่าไอ้เหี้ยมึงขับรถเหี้ยท่อดังสัตว์ ฮะไม่มองแล้ว หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไงแจ้งตำรวจตำรวจไอ้นี่ขับรถท่อดัง ได้แล้ว500แดกกูเรียบร้อย ไม่มองแล้วคุณผู้ชมก็โทรแจ้งตำรวจเปล่า ใครเจอเด็กแว้นแจ้งตำรวจได้นะถ่ายรูปไว้ทะเบียน แจ้งได้เขาให้500นะนโยบายเดี๋ยวนี้ แล้วก็เห็นมีกฎหมายใหม่คืออะไรนะใช้ความเร็วบิ๊กไบค์ใช้ความเร็วไม่เกิน110แล้วก็ถนนหลวงใช้ความเร็ว ไม่เกิน120ป่ะ เฉพาะถนนที่ไม่มียูเทิร์นนะ ไอ้เหี้ยแล้วถนนไหนไม่มียูเทิร์นวะผมก็ยังสงสัยนะ ทางด่วนอ่ะไม่มียูเทิร์น ว่าจะลองใช้รอบสูงอะ ว่ามันจะกินน้ำมันไหม เดี๋ยวรอให้แบบถนนมันดีๆกันแถวนี้ถนนเขาเพิ่งทำใหม่นะมันก็ดีแหละแต่คือรถมันเยอะไง จะแบบตะเกียกตะกายใช้รอบสูงก็ไม่ได้นะ คือถ้ารถใช้รอบสูงอะผมเคยแบบบิดกระชากR6แบบหมดปอกอะแบบได้มาใหม่ๆอะคือแบบแล้วรอบสูงอะความที่รอบมันสูงอะคือโดนเนินเล็กๆอะโคตรสะบัดเลยแนะนำนะอย่าหาทำนะ แล้วแมลงอย่างเยอะอ่ะเอ้ย ผมพยายามเลี้ยงรอบอยู่นะ ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำอีก แล้วขี่แล้วแบบถ้าขี่ลากเกียร์เงี้ยรถจะพังก็ไม่รู้ พยายามแม่ลากเกียร์ไม่ให้ตกไปเกินหมื่น เขาเรียกหมื่นเฮ้ยมันหมื่นหรือพันรอบวะ ไม่ให้เกินไม่ให้ตกเกินพันรอบนะ โอ้โหแล้วแมลงอย่างเยอะอะ โอ้โหนี่มันฝนแมลงนี่ว่ะ เกินไป โอ้โหฝนแมลงเรียบร้อย เข้ากล้องก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหเต็มไม่รู้ว่าเข้ากล้องเปล่าไม่รู้แต่ประเด็นคือตอนนี้ ชิวแม่งเต็มไปด้วยแมลงฮะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหรถไฟเขียวพอดีไม่ได้เช็ดชิว อะไรกันครับเนี่ย ขอเช็ดกล้องก่อนนะ มีน้องคนหนึ่งทักมาถามนะคือว่าทำไมพี่เดี๋ยวนี้พี่ไม่ใส่เอฟเฟกต์แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าผมขี้เกียจตัดแล้วก็ ขี้เกียจตัดแล้วคืออยากให้มันเลี้ยวเหมือนพี่ขิมไง แบบเลี้ยวๆอ่ะอย่างพี่ขิมอ่ะ โอ้โหแมลงหมอบดีกว่า ถ้ามาเบามันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ กล้องปิวแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห What the fuck คือ อยากจะขับแบบ ไม่มีแมลงอ่ะ แต่มันแมลงไง โอ้โหโคตรพ่อโคตรพ่อแม่โคตรพ่อโคตรแม่แมลง อย่าทะลึ่งมาเหยียบนะฮะไอ้น้ำพวกอยู่บนถนนน่ะ บางทีแบบเป็นน้ำมันเครื่องเงี้ย น้ำมันเครื่องใครแตกเหยียบไปได้เลือดหัวทิ่มนะโอ้โหดูดิเต็มมือเลยเห็นไหม ชิโดเยอะเกิน กล้องผมน่าจะ ไม่หลับ มาแรงดีกว่า มาเบานะอุ้ยอะไรวะนะมุกอะไรวะนะ แล้วข้างหน้า <laughs> ไอ้เหี้ยตกใจ นึกว่าหมาตัดหน้านะดูดิไฟท้ายรถก็มีแค่เนี้ย ผมได้เบรกอย่างไวเลย ดูดิไฟท้ายรถก็มีแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าตัวเหี้ยเลยตาแดงวิ่งตัดหน้ารถ นึกว่าหมาตอนแรกอะ โอ้โห แล้วแถวนี้เป็นทุ่งนาด้วยนะดูดิ แมลงเยอะ R6 vs มาแรงนะคลิปนี้ ไม่ได้มีสาระอะไรเลยคลิปเนี้ย มีแต่แมลงนะ แล้วขี่ลากมาเกียร์สี่ประมาณนัก 4-5 โลแล้วไม่รู้จะพังมั้ยเนี่ย โอ้โห สาวๆเดินผ่านมาเลยต้องพูดว่าอุชเบลเฮเลย ก็ไม่ต้องพูด ข้างหน้าเขามีทำทางนะ คุยคนเดียวแก เหงาจ้า อ๋อ แมลง หัวตำรุนครับอย่าเล่นผมเด้อ ทางก็อย่างนี้ถ้าผม เป็นผมก็เรียบร้อย บ่มีจังใจดอกยึดรถเลย โอ้แล้วแบบเอาของมาอย่างหนักอะตอนนี้หลังอะ ใครเห็นบิ๊กไบค์ขับรถอย่างนี้แบบสายไปอย่างเงี้ยอย่าไปด่าเขาคนตีนนะฮะคือเขาจะวอร์มหน้ายางเฉยๆ คือเขาวอร์มเพื่ออะไรเพื่อแบบว่าจะพร้อมเทโค้งไง พร้อมจะสาดโค้ง อะไรวะนะติดอะไรวะนะ ถ้าสาดโค้งไม่มันสาดหน้ามึงได้ปะล่ะ เฮ้ยไอ้นี่ก็ห้าวเกิน อะไรของเขาวะนะ ทางโคตรมืด โหแล้วอากาศเย็นแบบ เหมือนฝนตกอ่ะ